มาแล้วค่ะแม่ติ๋มมาแล้วมื้อนี้ฟ้าวแต่งหน้าแต่เว็นเพื่อสิมาหา อั่นลูกสาวเนาะ
อยากเบิ่งคลิปนี้แหมมันเบิ่งบ่ได้บ่เบิ่งแน่เออมันเบิ่งบ่ได้แหมฮะ
บ่มันมันมันบ่มีเน็ต
ค่ะแม่นี่หนูอยากเบิ่งมันมันบ่มีเน็ตอะค่ะ
อิหยังล่ะ
อันว่าคลิปคลิปผู้เจ้านั่นแหละ
อ๋อ
มันหมุนมันหมุนเบิ่งบ่ได้ดอกมื้อนี้ใส่สีใดมื้อนี้สีขาวเหรอ
แม่นค่ะ
สีบานเย็น
ลงไปแล้วลูก ว่าน่ะมีแม่
สีสีบานเย็นแม่อั่นบ่ค่อยได้ใช้งานเดะ
ว่าน่ะมีอยู่แม่
บ่แม่ว่าแม่สิอั่นเอาสีบานเย็นมาให้ลูกใส่ลอง สีบานเย็นเป็นแขนเดียว แขนยาวแล้วก็
มันเย็นสีโอรส
มีกางเกงข้างใน มันเป็นชุดวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เดะ
น้องเปลี่ยนผ้านะคะ
เบิร์ดสู้ใส่เหรอคะแม่มีแต่มืออื่นมือใส่สุดใหม่อยู่ค่ะ
เอามือใส่ชุดใหม่
แม่นค่ะสวัสดีค่ะ แม่อย่านั่งเด้อมันมันเปียกหนูบ่เป็นตานั่งแม่นั่งบ่ค่ะ
อ่ะนั่งนั่ง
มันเป็นเปียกกันหมอกแม่แม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขนลุก
หนาวอีกแล้วคนขี้หนาว
โอ้ยหนาว
หนาวอีกแล้ว ปวดแขนว่าล่ะลูกมื้อนี้ซ้ายก็อ่อนแอมื้อนี้พากันไปพักอยู่ไสแม่แหม่ม
อันบ้านบ้านพี่น้องน้องแป้งไหมค่ะ
อ๋อบ้านพี่น้องน้องแป้ง
บ้านพี่น้องน้องแป้ง
โอ้โหแม่มา
หนูขอนะแม่แม่นั่งมานี่ค่ะมันเย็น
เอาเลยเอาเลยนั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย
วันนี้คุยไม่ได้ไหลปวดหนาวกระดกกระเดีย
มื้อนี้กับพี่ไอ้แต่งหน้าคือเก่าอันน้องแบงค์เพิ่นมาเด้เนาะ
แป้งบ่ค่ะ
แบงค์แบงค์
อ๋อบ่จ้าบ่ทันมาค่ะ
แบงค์คันได้มาแม่นบ่
แมนค่ะแป้งบ่ทันได้มา
อ๋อ มามา เสื้อสายอั่นแม่แหม่มนี่มีผู้เป็นหมอลำบ่
มีอยู่ค่ะ
บ่
แม่นค่ะ
อ๋อแม่ติ๋มฮู้แต่ฮู้เลยนี่
มาล้างแม่ใหญ่ค่ะแต่กี้
หมอลำแม่ใหญ่
แม่นค่ะ มาล้างแม่ใหญ่เป็นนางเอกหมอลำเก่าค่ะ
โอ๊ยส่ำพ่อแม่น
แต่ว่าน้าน้องน้องของแม่น้าผู้ชายแหมค่ะ เพิ่นก็เป็นหมอลำ แล้วก็น้าผู้หญิงเพิ่นก็เป็นหมอลำค่ะ แต่ว่าแต่กี้เพิ่นอยู่บ้านเราเนาะค่ะ เพิ่นก็พาน้องไปหาแบบว่ารับงานน้อยน้อยแหน่แหน่ งานอิเล็กโทน งานดนตรีจั่งซี้เนาะค่ะ
อ๋อ
<laughs> บาด บาดทีนี้เพิ่นบ่อยู่ค่ะ เพิ่นเพิ่นมาอยู่ชัยภูมิค่ะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ น้องก็ไปแต่โรงเรียน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ตอนนี้
อันใดเกาะค่ะ
เพิ่นยังเพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ สองคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามีแต่ยายล่ะค่ะ แม่ใหญ่เพิ่นนี่ตายตั้งแต่เพิ่นอยู่ ป. สองค่ะ
ยายผู้ยายน่ะตายแล้ว
แม่นค่ะ ตายแล้ว ก็ ก็แม่นแต่กี้ก็แม่นแม่ใหญ่เนาะค่ะเลี้ยงลูกให้เลี้ยงเพิ่นให้เพราะว่าหนูก็ออกเพิ่นแล้วหนูก็มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเลยนะค่ะ
อ๋อจ้ะ
จ้ะ
เดี๋ยวหยุดจะไม่เอาออก
ที่เหลือต้องฝากอ่าแม่ครูล่ะค่ะ ฝากแม่ติ๋มฝากพ่ออาทิตย์ไปละค่ะบัดทีนี้หน้าที่ละค่ะ
ค่อยเป็นค่อยไปไปไปช้าๆอืมไปช้าๆ
แม่นค่ะ แม่นค่ะอย่าไปไวค่อยค่อยเอา
แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ลางคนก็ เอฟ ซี เนาะคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้แม่ติ๋มเฮ็ดอันนั้นอันนั้น
หนูบอกให้ถือมาอยู่ เพิ่นบ่ได้ถือ
ปีนทางนั้นแม่กันปีนทางหนึ่งอีกจ้ะ
คืนกับหนาว
กำลังมารุมมาตุ้มกันซอยกันแต่งตัวแม่ติ๋มหัวเต้าหูว่าเสื้อสายเพิ่นน่ะเสื้อสายน้องฮักแพงเสื้อสายแม่แหม่มนี่เพิ่นเป็นหมอลำเนาะเป็นนางเอกหมอลำเป็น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 ทางย่าบ่
บ่ค่ะ แม่ใหญ่ค่ะ
เป็นทางแม่ใหญ่
แม่นค่ะ
ทางญาติทางเจ้าของนี่เนาะ
แม่นค่ะ แม่ เป็นแม่ของหนูค่ะ
อ๋อ
แต่กี้เพิ่นพากันหอบสาดหอบหยังขึ้นรถสองแถวเนาะค่ะ ไปนำหมอลำค่ะ
อ๋อค่ะ
กี้หมู่บ้านหนูเพิ่นว่าหมู่ผู้เฒ่าอะ มันเป็นแบบหมู่บ้านน้อยน้อยค่ะ แต่ว่ามีแต่แบบหมอลำแหมค่ะ รถก็รถสองแถวน้อยน้อยสมัยแต่กี้เพิ่นว่า หอบกันไป ไปนำหมู่บ้านนั้นบ้านนี้ หนูก็บ่รู้ดอกค่ะ หนูเกิดบ่ทัน
แต่กี้สมัยแต่กี้เพิ่นก็มีกลองหน่วยเดียวมีแคนเท่านั้นตั่วแต่กี้สมัยแต่กี้
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
สมัยแต่กี้อั่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่แม่ติ๋มนี่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็เป็นหมอลำเดะ
ค่ะ
พ่อใหญ่เป็นหมอแคนแล้วก็มีสิมีกลองหน่วยหนึ่ง
ค่ะ คันแม่นอั่น หนูบ่ได้อยู่ทันเนาะค่ะ หนูก็บ่เคยได้ยินแม่เจ้าของลำให้ฟังจักเที่ยเดะ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเสียงดีส่ำใดว่าติ
แม่นค่ะ เพราะว่าหนูเกิดมาแม่หนูก็เฒ่าแล้วแหมค่ะเฒ่าอีหลีเดะค่ะ
อ๋อ
ก็ห้าสิบกว่าปี
เพิ่นเพิ่นเพิ่นแสดงว่าเลาเลามีลูกส่ำเฒ่าแม่นบ่
แม่นค่ะ หนูกับเอื้อยอะห่างกันสิบปีพู้นล่ะค่ะ
พู้นน่ะป๊าดโธ่
เกือบครบรอบ แม่หนูก็ผู้น้อยน้อยคือลูกนี่ล่ะค่ะ คือหลานแม่นค่ะ
บ่
ผู้น้อยน้อยแล้วก็เคี้ยวหมาก <chuckles> ค่ะ ผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นเคี้ยวหมากเนาะค่ะ
สำพอลูกไม้บ่หล่นไกลต้นพี่น้องเอ้ยนี่หัวแต่รู้เป็นเป็นการมาถามกันครั้งแรกเนาะที่แม่แหม่มเปิดปากบอกว่ามียายเพิ่นเป็นหมอลำเป็นนางเอกหมอลำเนาะขอบคุณในทุกกำลังใจเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official จักช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ